อะไร
โปรเจกต์อะไร
ให้แฟนคลับเข้าร่วม
เออต้น เออต้นครับ อันนี้พี่พี่กระเตงอนุมัติให้ให้แบบ
ครับ
spoil แล้วแล้วใช่ไหม
ไม่รู้ว่าผมก็พูดไปก่อน
พี่กระเตงพี่กระเตงถือไม้เรียวแล้วตอนเนี้ย
<laughs> แต่ว่าแต่ว่าน่า น่าจะนะ ผมว่าน่าจะเป็นไปได้ค่อนข้างสูง แต่ว่ายังไม่แน่ใจว่า ว่าจะยังไง แต่ถ้า ถ้า ถ้าเป็นไปได้รายละเอียดก็น่าจะออกมาในเร็วๆนี้ ก็คืออาจจะปีหน้าอะไรเงี้ย
เอาล่ะ spoil มาแล้วทุกคนพร้อมไหมคะ
พอค่ะ
ขอเก็บเงินแป๊บ
แต่ว่า แต่ว่าโปรเจกต์นี้นี่คือผมว่าน่า น่าจะมันอยู่ แต่ประเด็นคือ ต้องพูดไง ไม่รู้อะ ก็น่าจะมันอยู่
จำกัดคนเข้างี้หรอจำกัดคนร่วม
เออใช่ ใช่ จำกัดคนร่วม
เอาล่ะทุกคน
เวรกรรมละตบตีกันแล้วเรา
<chuckles> แต่ว่าถ้าทุกคนได้ยินก็จะ
เลิกเป็นเพื่อนกันนะ
โอ้ เลยเหรอแล้วก็
โอ้
โอ้ด้วย
อาจจะแบบว่า
โอ้ด้วย
บางคนก็อาจจะแบบ เออ เป็นการที่ต้องตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่
อุ้ยมันขนาดนั้นเลยเห
นิดนึง
อุ๊ยขนาดนั้นเลยเหรอ
รอลูก
ต้น
ใช่
เอาจริงไหมตอนนี้ก็คือกดดันกันใหญ่แล้วนะ
สปอยใหญ่มาก เครียดแล้วตอนเนี้ย
กดดันเลยเหรอ
กดดันแล้วนะ
กดดันเลยเหรอ
อืม
เนี่ย จะทำให้ทุกคนนอนไม่หลับคืนนี้ไปนั่งคิดอยู่ ส่วนผมก็นอนหลับฝันดี
เออไม่น่าไม่น่าได้นอนแล้วล่ะ
อืม เด็กมันร้ายนะคะหัวหน้า
<laughs>
ไม่น่าได้นอนนะ